ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda PCX 150 รถปี 61 นะครับ รถใช้มือเดียวนะครับดูชุดสีภายนอกก่อนครับ นะครับชุดสีสวยนะครับ นี่ครับดูชุดสีรอบๆคันก่อนฮะ ชุดสีสวยกิ๊บ ครับนี่ฮะ ดูไม้นะครับ ไม้19,000กับ6 โลนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ขออนุญาตวางโทรศัพท์ก่อน รถสตาร์ทติดแล้วนะครับนี่ฮะ เดินเบานิ่งๆครับเงียบๆนะฮะ เดินเบานิ่งๆเงียบๆเลย นะฮะ รถสตาร์ทติดแล้วนะ นี่ครับผม เดินเงียบๆนิ่งๆเลยนะครับ นี่ครับผม ราคาขายอยู่ที่ 63,900 บาทนะครับ สนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับ